สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ ผมวันอยู่บำรุงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครบางบอนหนองแขมพรรคเพื่อไทยหัวหน้าครอบครัวใจถึงไม่ได้ เอ่อมีชาวบ้านร้องเรียนมานะฮะส่งรูปมาใน เฟซบุ๊กกลุ่มครอบครัวใจถึงมึงได้ว่า หน้า ซอยเอกชัยร้อยเก้านะครับหมู่บ้านพระปิ่นห้านะฮะ ไม่ทราบว่าเกิดจากเหตุอะไรน่าจะเกิดจากฝนฟ้าคะนองมาหลายวันก่อนหรือเปล่าเนี่ยสายเสาไฟมันหักอย่างเงี้ย หักอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็ยังไม่มาซ่อมกันเนี่ยมีเอามาเอาเสามาค้ำด้วยเนี่ย มีเอาเสามาค้ำอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดพายุเข้ามาอีกทีเกิดอุบัติเหตุอีกจะทำยังไง ผมวันอยู่บำรุงครับสสบางบอนหนองแขมฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้รีบมาดำเนินแก้ไขโดยด่วนนะครับ ชาวบางบอนก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับไม่ใช่ลูกเมียน้อยนะฮะที่อะไรอะไรก็มาทีหลังมาทีหลังนะครับคนฝั่งธนเนี่ย ดูดิฮะอย่างนี้จะอยู่กันยังไงอะ เดี๋ยวร้องทุกข์ให้มันเป็นเพราะอะไรพี่ อายุเหรอ
น่าจะใช่อะ
เราเอาไม้มาเอาเสามาค้ำอย่างนี้ได้ยังไงไม่มาทำโดยด่วนนะ
มันมันแก้แก้แก้โดยด่วนเลย
เดี๋ยวผมกำลังดำเนินการอยู่ ฝากด้วยครับ